ช่วง Daily Expert กลับเข้าสู่ช่วง Daily Expert กันค่ะ ช่วงนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญนะคะ มาให้ข้อมูลดีๆ คำแนะนำดีๆ กับเด็กและวัยรุ่นกัน ซึ่งวันนี้จะมาพูดถึงปัญหาวัยรุ่น หรือว่าเด็กที่ต่อต้านผู้ใหญ่นั่นเองค่ะ รายละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญของเราเลยค่ะ ขอต้อนรับอาจารย์แพทย์หญิงจิราภรณ์อรุณากูล จากภาควิชากุมารเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ สวัสดีอาจารย์โอด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพูดถึงเรื่องราวของถามเกี่ยวกับเรื่องของการต่อต้านหน่อยค่ะ เพราะว่าหลายๆคนไม่เข้าใจว่าเอ๊ะแบบไหนถึงเรียกว่าต่อต้านผู้ใหญ่แบบไหนถึงเรียกว่าเขาอาจจะเป็นตัวของตัวเองอยู่อะค่ะ
อืม ก็แต่ละคนคงมีคำนิยามคำว่าต่อต้านนี่ไม่เหมือนกันบางคนเนี่ยแค่
ค่ะ อือหือ
บอกให้ลูกทำอะไรแล้วลูกเถียงเนี่ยก็จะบอกว่าลูกต่อต้านแต่ว่าถ้า
อืม ค่ะ
โดยทั่วไปในหลักของ คำนิยามว่าโรคดื้อต่อต้านนี่ก็คือจะคล้ายๆว่าเด็กก็จะเหมือนแบบไม่เชื่อฟังนะคะแล้วก็ไม่ทำในสิ่งที่ควรจะต้องทำไม่ทำหน้าที่ที่ควรจะทำ
ค่ะ อืม ค่ะ
อะไรที่เป็นความรับผิดชอบก็ปฏิเสธที่จะไม่ทำนะคะรวมไปถึง
อื ม
การที่เด็กบางคนก็ถ้ามีอาการที่รุนแรงขึ้นเนี่ยก็จะเป็นลักษณะก็คือเริ่มทำสิ่งที่ผิด กฎ
อืม
ผิดศีลธรรมเช่นโดดเรียนหนีเรียน
ค่ะ อือหือ
ฆ่าสัตว์ขโมยของอันนี้จะเป็นกลุ่มดื้อต่อต้านที่มันแบบ
อืม เริ่มรุนแรงขึ้น
เป็นเยอะขึ้นใช่
ค่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการที่เด็กๆหรือวัยรุ่นที่เขาเริ่มมีความคิดที่จะต่อต้านผู้ใหญ่ค่ะมันจะเริ่มตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะอาจารย์
จริงๆถ้าเราไปดูเล็กๆเนี่ย
ค่ะ
เด็กก็เริ่มต่อต้านเป็นเนาะแบบกินอันนี้ไหมลูกไม่อย่างเงี้ย
ค่ะ อ่ะ คือถ้าเด็กเล็กๆมากเนี่ยเราจะมีวิธีการคือว่าถ้าเกิดว่าอยากให้ลูกทำอันนี้จะบอกว่าไม่ให้ทำ
อ๋อเหรอคะ
<laughs> ก็จะทำทันที
จะได้ทำ
<laughs> ค่ะ
แต่ว่า ดื้อต่อต้านจริงเราก็เห็นแหละว่ามันก็มีมาตั้งแต่เล็กๆแล้วถ้าเราเข้าใจเนี่ยมนุษย์ทุกคนเนี่ยก็ต้องต่อต้านเป็นน่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ถูกไหมคือเราต้องรู้ว่าอะไรที่เราไม่อยากทำแล้วเราก็สามารถปฏิเสธออกไปได้นี่
อืม ค่ะ
จริงๆมันไม่ได้เป็นปัญหาที่การต่อต้าน
อือหือ
มองว่าเด็กที่ต่อต้านไม่เป็นเลยเนี่ยก็น่าเป็นห่วง
อือหืออืมใช่ค่ะ
สมมติว่าเพื่อนมาชวน
ทำในสิ่งที่ไม่ดีนะคะ
ก็ทำเพราะว่าต่อต้านไม่เป็น
อืม ค่ะ ปฏิเสธไม่ได
ปฏิเสธไม่ได้มันจริงๆการต่อต้านเนี่ยเป็นทักษะสำคัญอันหนึ่ง
้ อืม ค่ะ
ที่เด็กควรจะฝึก
อือหือ
ให้ตัวเองสามารถทำได้เพียงแต่ว่าทำยังไงที่มันจะไม่ทำร้ายคนอื่น
ค่ะ
ทีนี้
อืม
สาเหตุอันหนึ่งที่เด็กต่อต้านจริงๆมันไม่ใช่แค่ต้องการ แสดงความคิดเห็นของตัวเองหรือ
ค่ะ
ไม่เห็นด้วยแล้วต่อต้านเนาะหรือไม่ทำตามแต่ว่าหลายครั้งของการต่อต้านนี่มันมาจาก
อือหือ
ความสัมพันธ์ ที่มันไม่ดี
ค่ะ
หลายครั้งของเด็กเนี่ยต่อต้านมาจากการอยากพิสูจน์
อืม
ว่าพ่อแม่เนี่ย รักจริงไหม
อืม
หรือหลายครั้งมาจากการอยากพิสูจน์ว่าพ่อแม่เนี่ยนิ่งพอหรือเปล่า
อืม
พ่อแม่เอาจริงไหมงั้นเด็กเนี่ยจะมีวิธีการทดสอบพ่อแม่เนี่ยอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ อือฮึ
ถ้าพบว่า เขาไม่น่ารักแต่พ่อแม่ก็ยังแสดงความรักเนี่ย พอมันรู้สึกมั่นคงในความรักมันก็จะเลิกต่อต้าน
ค่ะ อืม
เลิกทำตัวไม่น่ารักเพื่อจะพิสูจน์ความรัก
ค่ะ อืม
ขณะเดียวกันเนี่ยพอต่อต้านแล้วพบว่าแม่เอาจริง
อืม
แม่แบบไม่ได้ก็คือไม่ได้เนี่ย เด็กก็จะเรียนรู้ว่าอ๋อ
ค่ะ ไม่ได
มันไม่ได้
้
เมื่อต่อต้านแล้วพบว่า เฮ้ย สิ่งที่แบบเขาอยากพิสูจน์ความนิ่งของแม่ แม่นิ่งจริงอ่ะ
อืม
เด็กเขาก็จะเริ่มที่จะแบบ
ไม่ทำ
อยากที่จะต่อต้านตรงเนี้ยเพื่อพิสูจน์สิ่งเหล่านี้ เพื่อทำการทดลองของชีวิตเนี่ยซึ่ง
ค่ะ
เด็กทุกคนจะทดลองสิ่งเหล่านี้
อือฮึ
เขาก็จะพบว่าเขาจะพิสูจน์มันน้อยลง
อืม
ที่ประเด็นคือหลายครั้งที่เด็กต่อต้านเนี่ยมันมาจากความสัมพันธ์ที่ไม่ดี
ค่ะอือฮึ
ความสัมพันธ์ที่ ไม่ดีเนี่ยเป็นยังไงก็อาจจะทำให้เกิดความรู้สึกแย่กับตัวเด็กเอง ตัววัยรุ่นเอง
ค่ะ อือฮึ
จนทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากแบบเอาคืน
อื
เมื่อเวลาต่อต้านเนี่ยมันจะเห็นว่าแม่ก็หงุดหงิด
ม อืม
ไม่ชอบใจไม่มีความสุข
ค่ะ
เจ็บปวดอะไรอย่างเงี้ยหลายครั้งมันคือการเอาคืนรูปแบบหนึ่ง
อือฮึ ค่ะ
งั้น การต่อต้านจึงมีที่มา
อือฮึ
ลองไปหาว่าที่มาของการต่อต้านของลูกคืออะไร
ค่ะ
เขาแค่อยากแสดงอำนาจให้เห็นว่าเขาคุม
อือฮึ อืม
เขาจัดการสั่งคนอื่นได้ เขาคุมคนอื่นได้ ถ้าเราทำให้ลูกได้อำนาจนั้น
ค่ะ อือฮึ
และเห็นว่าการดื้อต่อต้านนำมาซึ่งสิ่งนั้น
อือฮึ
ลูกจะพัฒนาการดื้อต่อต้านไปเรื่อยๆ เพราะมันทำให้ได้มาซึ่งสิ่งที่ต้องการ
อืม ค่ะ
มันอาจจะมาจากการอยากเอาคืน มันแบบ คุณทำให้เรา
อืม โดนกระทำมา
ฉันโดนกระทำพ่อแบบตีมาตลอด
ค่ะ อืม
แม่ชอบว่าชอบตำหนิ ชอบเปรียบเทียบ
ค่ะ
ชอบพูดจาไม่ดีใส่เรา
อือฮึ
แล้วเราก็พบว่าเฮ้ยเรามีอำนาจที่จะเอาคืนน่ะ
อืม
แล้วการเอาคืนเนี่ยมันมาในรูปแบบแบบนี้คือมันเอาคืนด้วยคำพูดก็ไม่ได้
ค่ะ อืม
เดี๋ยวโดนแบบ
อืมโดนค่ะ
ตีกลับ หรือโดนทำโทษเพิ่ม มันเอาคืนด้วย แรงก็ไม่ได้
ค่ะ
มันก็มาเอาคืนกันด้วยรูปแบบอันเนี้ย
อือฮึ
ก็คือการดื้อ
ค่ะ
ซึ่ง เด็กหลายคนก็พบว่าเป็นวิธีที่แบบ สะใจดีโดยที่หลายครั้งเด็กไม่รู้ตัวด้วยนะแต่มันทำเพราะมันแบบมันคือการที่แบบเอาคืนอยู่ลึกๆ
อาได้ผล <chuckles> ค่ะ ค่ะ
โดยที่เด็กก็ไม่รู้ งั้น
อืม
เวลาที่ลูกดื้อต่อต้านมันเลยต้องกลับมาดูว่าเขาได้อะไร
ค่ะ
แล้วเราก็กลับมาแก้ตรงนั้น
อืมคือต้องดูก่อนว่าสาเหตุที่ทำให้ลูกมีพฤติกรรมดื้อต่อต้านเนี่ยมาจากอะไร
ใช่ คืออะไรเขาอยากเอาคืนเรา
ค่ะ อือฮึ
เขาอยากแสดงอำนาจ
อืม
หรือว่าเขากำลังแบบ มีความเป็นตัวของตัวเองเฉยๆ
ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าลูกมีพฤติกรรมต่อต้านแบบนี้แล้วค่ะวิธีการรับมือของคุณพ่อคุณแม่ทำยังไงดีคะอาจารย์
ก็หาสาเหตุก่อนเอ๊ะอะไรนะ
ค่ะ
เนาะ
อืม
ลูก คือต้องฟังลูกจริงๆอ่ะหมอคิดว่าอันดับแรกคือฟังเพื่อจะเข้าใจ
ค่ะ
ว่าอะไรที่ทำให้เขาต้องแบบดื้อต่อต้านนะ
อืม ค่ะ
เป็นเพราะว่า หนึ่งก็คืออย่างที่บอกก็คือพอไปดูแล้วเอ๊ะ เขาอยากที่จะแบบควบคุมคนอื่นหรือเปล่าใส่อำนาจว่าเขามีอำนาจที่จะ
อืม
control อะไรได้ด้วยตัวเขาเองไหม
ค่ะ
แล้วเราถ้ามันเป็นอย่างนั้นเราก็ทำให้เขาเห็นว่าเฮ้ยจริงๆเขามีอำนาจอยู่โดยไม่ต้องใช้วิธีแบบนี้
อืม ค่ะ
เราคุยกันดีๆได้ลูกสามารถได้สิ่งที่เขาคิดและต้องการ
อือหือ ต้องการ อืม
เราอาจจะต้องกลับมามองตัวเองว่าเราควบคุมเยอะไปไหม
ค่ะ
จนทำให้ลูกเนี่ยแบบต้องใช้วิธีแบบนี้เพื่อจะ control คนอื่น
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดมาดูว่าเอ๊ะดื้อต่อต้านของเขามันเป็นจาก การที่เขาแบบอยากเอาคืนพ่อแม่
อืม
เราก็ต้องกลับมาดูว่าเราไม่ค่อยฟังลูกอยู่หรือเปล่า
ค่ะ
เรากำลังมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับลูกไหมทุกวันนี้เราอยู่กับลูกด้วยพลังงานเชิงลบหรือเปล่า
อืม อืม
เราอยู่กับลูกแบบทำให้ลูกรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยเขาถูก attack อยู่ตลอดเวลาจนเขาต้อง fight กับเราตลอดจนเขาต้องสู้กับเรากับตลอดไหม
อื ม ค่ะ อือหือ
ก็กลับมาดูเรื่องความสัมพันธ์แล้วก็กลับมาแก้ด้วยความสัมพันธ์
ค่ะ
เรามีเวลาดีๆกับลูกหรือเปล่าคือหลายคนอยู่กับลูกเนี่ยก็จะแบบเป็นบ่นเป็นว่าเป็นตำหนิเด็กอืยู่ด้วยเด็กก็จะรู้สึกแบบ
อืม อ ม ไม่มีความสุขอะเนาะ
ไม่มีความสุขแล้วพอมันหงุดหงิดมันก็หันมาต่อต้านหันมาดื้อ
ค่ะ อืม
หันบางคนนี่ก็เป็นแบบดื้อเงียบนะ
ค่ะ
คือไม่เถียง
แต่ไม่ทำ
แต่ไม่ทำ
<laughs> ค่ะ
พ่อแม่ก็จะกลุ้มใจว่าพูดอะไรก็ไม่ฟังอะไรเงี้ยเป็นเพราะว่าลึกๆมันคือเนี่ยแหละมันมาจากการเรียนรู้
อืม อือหือ ค่ะ ค่ะ
ด้วยการทดสอบพ่อแม่มาเรื่อยๆ
ค่ะอย่างที่คุณพ่อคุณแม่ส่วนใหญ่จะทำค่ะคือบ่นไปเรื่อยๆบ่นแต่ว่าไม่ทำจริงใช่ไหมคะจริงๆแล้วเราคุยเหมือนกับว่า
ใช่
แต่คุณพ่อคุณแม่บอกว่าเอ๊ะแต่ถ้าเกิดว่าเราแบบ ดุลูกหรือว่า วางกฎเข้มงวดเกินไปมันจะเป็นผลเสียด้วยไหมคะ
ก็ไม่ต้องทำทั้งสองอย่างก็คือไม่ต้องถึงกระดุ
ค่ะ อืม
หรือว่าวางกฎเข้มงวดแต่ว่าหลักที่เราพยายามบอกพ่อแม่ก็คือ
ค่ะ
kind แต่ firm
อืม
kind แต่ firm แปลว่าอะไรแปลว่าเราอยู่กับลูกแบบเป็นมิตร
ค่ะ
เราก็ไม่ต้องดุไม่ต้องว่า
อือหือ
แต่ว่ากติกาที่เราคุยกันเนี่ยเรา firm
อือหือ
คืออย่างเช่นสมมติว่า เด็กดื้อต่อต้าน ใช้โทรศัพท์แบบไม่หยุด
อืมค่ะ
อย่างเงี้ยเมื่อเช้าเราก็เจอเคสหนึ่งก็มาด้วยอย่างเงี้ยใช้โทรศัพท์ทั้งวัน
อืม
แล้วก็แม่ก็จะบอกว่าพูดก็ไม่ฟังมันก็จะดูเหมือนแบบ
ค่ะ เอา
พูดก็หูทวนลมทำเป็นไม่ได้ยินอะไรเงี้ยแต่ถามว่าแล้วแม่ทำยังไงก็คือพอแม่บอกแล้วลูกไม่ทำเนี่ย
อือหือ ค่ะ
แม่ก็ไม่รู้จะทำยังไงงั้นเด็กก็จะเรียนว่าอ๋อการต่อต้านมีทำให้เราเกิด
อืม
power เราได้มาซึ่งอำนาจที่เราแบบ
ค่ะ อือหือ
ไม่ต้องทำก็ได้
อืม
เพราะฉะนั้น สิ่งที่พ่อแม่ก็ต้องกลับมาดูนะคะ ก็คือว่า เอ๊ะ เรากำลังมอบ power ตรงนั้นให้ลูกด้วยกันที่เขาดื้อต่อต้านไหมอย่างเมื่อคนไข้ที่เล่าให้ฟังก็คือ พอเขาแบบไม่ทำพ่อแม่จัดการอะไรไม่ได้
ค่ะ ก็ไม่ได้ทำอะไรค่ะ
เด็กก็จะเรียนรู้ว่าอ๋อเด็กมีอำนาจที่จะปฏิเสธและต่อต้านและวิธีต่อต้านนี่แหละดี
อืม อืม
เพราะทำให้ได้มาซึ่ง การเล่นโทรศัพท์ไม่รู้จบ
ค่ะ
พ่อแม่บางคนก็กลายเป็นบ่น
อือฮึ
ว่าซึ่งทำให้เด็กก็ยิ่งต่อต้านคือ พอมันไม่ firm
ค่ะ
มันก็เลยทำให้ทุกอย่างแบบ
อืม
เด็กก็เรียนรู้ไปว่าอ๋อไม่ต้องฟัง
อือฮึ
ก็ทำให้ได้มาซึ่งสิ่งที่เราต้องการ
ค่ะ
งั้นสิ่งที่ควรทำก็คือ ไม่ต้องดุไม่ต้องใช้อารมณ์ แต่ว่าคุยกับลูกถึงจริงจังว่า
ค่ะ อือฮึ
ตอนนี้แม่คิดว่ามันไม่โอเค
ค่ะ
เมื่อเช้าเราก็แนะนำไปว่าให้คุยกับเขาว่า จะเล่นโทรศัพท์เนี่ย จะต้องทำอะไรก่อนบ้าง
ค่ะ
แล้วมาเอาโทรศัพท์กับแม่ไปได้เล่น
อือฮึ
กี่ชั่วโมง คือในเวลาที่กำหนดได้เนี่ย
ค่ะ
วันต่อไปก็เล่นต่อไม่มีปัญหาอะไร
อืม
แต่ถ้าไม่คืนวันต่อไปแม่จะต้องเก็บไว้ก่อนวันต่อไปเริ่มใหม่
อืม
คือเด็กต้องเหมือนกับ
อืม
ถูกฝึกที่จะ
ค่ะ
control ตัวเอง
อือฮึการที่ฝึกแบบนี้ค่ะจะทำให้เด็กเขามีวินัยในการใช้ชีวิตในสังคมอื่นๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่มันก็จะทำให้รู้ว่า เออแบบ
ค่ะ
คือเขาต้องทำอะไรที่ควรทำ
อือฮึ
ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็จะรู้สึกดีกับตัวเองด้วยที่เขาสามารถที่จะควบคุมตัวเองได้
ค่ะ อือฮึ
เขาสามารถที่จะ ปฏิบัติตามสิ่งที่ควรจะต้องทำแล้วลึกๆมันก็จะมีเซลฟ์ที่ดีกลับมา
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
กว่าการที่แม่บ่นๆว่าๆแล้วพอเขาทำเนี่ย
อืม
มันก็จะทำด้วยความรู้สึกแบบ ก็จำเป็น
ต้องจำใจทำอืมค่ะ
จำเป็นต้องทำไม่ได้เกิดความรู้สึกดีอะไรกับตัวเอง
อือฮึ
แถมทำแม่ก็ไม่ได้ชื่นชม เพราะว่าทำเพราะว่าแม่ต้องด่าต้องบ่นนี่มันก็ทำให้แบบ
ค่ะ อืม
ทำให้เด็กก็อาจจะไม่ได้เรียนรู้
ค่ะ ค่ะอย่างคำชื่นชมที่อาจารย์โอว่าค่ะบางบ้านก็จะแบบ ไม่ค่อยชมกันเลยเพราะรู้สึกว่าอุ๊ยชมมากเดี๋ยวลูกเหลิงเนี่ยรู้อยู่แล้ว
อ่าใช่ใช่ใช่เป็นความเชื่อ
เข้าใจอยู่แล้วความรักแบบไม่ต้องบอกลูกเก่งไม่ต้องพูดมากเดี๋ยวเหลิงแบบนี้ค่ะอาจารย์
อืมอืม เดี๋ยวเลย <laughs> ก็มันก็เป็นความเชื่อเนาะมันมีจริงๆคำชมที่ทำให้เหลิง
ค่ะ อืม
เช่นแบบสุดยอดลูกพ่อเก่งที่สุดในปัตตภีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ <laughs> คำพวกนี้ก็คืออาจจะเป็นอย่างที่บอกเหลิงจริงๆ
เออคำพูดเนี้ยจริงๆเนี่ยทำให้เหลิงจริงๆคือเขาอธิบายทางวิทยาศาสตร์
ค่ะ อือหือ
เนาะว่ามันทำให้เกิดเรื่องของ fixed mindset ก็คือความ
ค่ะ
fixed mindset ก็คือความคิดแบบติดกรอบ
ค่ะ
ฉันเจ๋ง ฉัน
อืม
เก่งกว่าใครฉัน
ค่ะ
ดีแล้วฉันมีพรสวรรค์อะไรเงี้ย
อือหือ
มันก็จะทำให้เกิดการไม่พัฒนาตัวเองเพราะรู้สึกว่าฉันแบบ
อืม ดีพอแล้ว
ดีพอ แล้วเด็กพวกนี้ก็จะเผชิญความล้มเหลวไม่ค่อยได้
ค่ะ
ก็จะรู้สึกว่าความล้มเหลวเป็นเรื่องของความผิดพลาด
อืม ค่ะ
เป็นเรื่องของ เขาเรียกว่าเป็นเรื่องที่แบบพ่ายแพ้งั้นเด็กหลายคนก็จะไม่ลงสนาม
อือหือ
ถ้ามันเป็นความล้มเหลว
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
อือหือ
ถ้ามีโอกาสจะแพ้ก็ไม่ทำงั้นพวกนี้จริงๆก็เลยเป็นคำชมที่ไม่ดีแต่
ค่ะ
การชมที่ดีเนี่ยทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ดี
ค่ะ
การชมที่ดีก็คือทำให้เกิด ผลลัพธ์ที่ดีก็คือแปลว่าถ้าเราชมได้ถูกหลัก
อือฮึ
เนาะเด็กก็จะรู้สึกว่าดีกับสิ่งที่เขาทำ
อื
เด็กก็จะพัฒนาสิ่งที่ทำอยู่นั้นน่ะให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆการชมที่ถูกหลักก็คือชมคุณสมบัติ
ม ค่ะ อืม
แทนที่จะชมว่าโห
ค่ะ
วาดรูปสวยจังเลยอย่างเงี้ยเดี๋ยวต่อไปจะเริ่มสงสัยว่าเอ๊ะอย่างนี้เรียกสวยหรือยัง
เออ ค่ะ ไม่สวยค่ะ
แต่ว่าถ้าชมโอ้โหแบบแม่ชอบที่หนูเลือกสีมาใช้จังเลยลูกมันมีความคิดสร้างสรรค์ดีมาก
อืม ค่ะ
สีที่หนูใช้มันดูสดใสมากเลยเนี่ยมันก็จะไป
อือฮึ
เน้นอยู่ที่เรื่องของกระบวนการเรื่องของความพยายาม
ค่ะ อือฮึ
โอ้แม่แบบชื่นชมมากเลยที่หนูแบบนั่งระบายสีแบบ
ค่ะ
ไม่ละความพยายามเลยเนี่ยอันนี้เด็กก็จะรู้สึกอยากพัฒนาตัวเองมากขึ้น
อื ม ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะชื่นชมลูกก็ต้องทำให้ ถูกจุดด้วยเพราะว่าจะได้ไม่ต้องแบบทำให้ลูกเหลิงอย่างที่หลายๆคนบอกโอ้กลัวแต่ไม่ชมก็ไม่ได้ก็เป็นผลเสียด้วย
ต้องชมบ่อยๆแต่ชมให้ถูก
นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวตอนนี้ไปพักกันก่อนสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกับอาจารย์โอกันต่อนะคะพักสักครู่ค่ะ